ลงในคลิป
สวัสดีค่ะพบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
เห็นโพสต์ลงในฟีดพอดีอ่ะจอนมึงนางเอกมันปันนั่น
มาพอนางเอกปันๆอีกแล้วพี่น้อง
ปล่อยบักกันเซลกินแล้ววางสิ
มายามใดก็กินแต่บักส้ม
เห็นยาดมไอ้
อีหยังนี่
ปันปันเอายาดมให้ไอ้เนี่ย
มักแซวกับอันมัก ขามป้อมเอาแม่
อ๋อผลไม้ผสมพี่น้อง
ใส่กับขามปลอมเจ บักเซลก็กินน่ะบักขามปลอมกับพอดีเขาบ่ติดคอกับเขาก็กินได้จังซี่ก็เก็บคอแต่ว่าเขาสิไป
อันนี้ก็สิเป็นยามะขามป้อมในช่วยอาการแก้ไอช่วยแบบ
ไอ
ใช่พี่น้องเพิ่นมายามใดเพิ่นก็กินแต่ของส้มของเปรี้ยว อันนี้บ่แม่นเราท้องเด้พี่น้องเรากินแบบในน้ำเสียงใช่
กินแต่ซืนเพราะว่าแดด กินแต่ซืนแต่ใด
<laughs> เพิ่นมักบ่ นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดมีก็เอามาฝากเราในจักกระสอบหนึ่งบ่เบิดค่ะเบิดค่ะ
ของ ของสมสมซอยๆฝากได้เลยค่ะ
เดี๋ยวว่าจะเอาไปดอง
เนาะ
ไปดองมันหลังหัน
บักเซลเป็นดองแต่แซ่บเลยมึงเป็นตุบเอายุครัวไปดองอะนะ
อยากกินหมักเมาอีกแล้วพี่ปันมันเหมือนไป
ในตู้มีบ่ซั่นนะ
เน่าหรอก
บักหมอมันเน่าเร็ว
บ่หมายถึงอัน
มันเน่าเร็วบัก
การเฮาสั่ง
ขัน
เมา
ใหม่สั่งได้บ่
มันสั่มมันเน่าไว้ สั่งเลยบ่ว่าติ ไอพี่ถามหมูให้
โอเคค่ะไม่อยาก
เนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็นพี่ปันปันกินของเปรี้ยวชูใจเพิ่นก็อยากกินเด้
อยากอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันแข็งหยำบ่ได้
จะกินหยังบักเมาติ
แม่ค่ะอยากกินผักเมา เมื่อนั้นพี่ปันเอามาแสบแมงมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
บักเมาอ่ะ
มื้อวันเกิดพี่ปัน
อยู่ครัวยังกินกินทุกมื้อ
ผู้ใดเป็นแฟนเพลงน้อง
มันเน่าเร็วมันต้องแช่แบบ
น้องชูใจเอาบักเมามาฝากเพิ่นเด้อพี่น้องเด้
มันเตียงกันมันต้องเอาไว้ในจานเลยกันใส่ถุงกันแล้วมัน
อน้องอยากกินบักเมา ฝากส่งให้เพิ่นกินแหน่
บางเราก็ไปแช่ตู้เย็น
แม่น
แล้วแบบว่าแห้งๆมันยังกินได้โดน
คันเอาใส่ถุงมันเนี่ยอากาศมันร้อนมันถึงความเย็นมันถึงความร้อนแล้วมันมีน้ำบัดนี้มันก็สิได้บักเมาเฮาอั่น
แต่ถ้ามักแซ่ต้องแช่ แต่ว่าหมักแซ่เราต้องแช่เพราะมันผลไม้แห้งมันเนื้อไม่มีน้ำเราต้องแช่
เน่าเร็ว
อันนี้คือติวก่อนเหรอ
อยู่ก่อน
เราซ้อมถึงฉากไหนแล้วปันปันตอนเนี้ย
ซ้อมไปเรื่อยๆที่เอาแบบ
ความติวเอาจ้ะ ขาเด่นๆ
อ๋อฉากเย็นๆมันบ่คันเข้มข้นเนาะแต่ว่าลำเรื่องดีนะปีนี้น่ะลำเรื่องดี
ฉากหลังๆฉากแบบว่าคนเสียนี้
แมนสุกเป็นสุก
ถ้ารำถึงนี่คนดูร้องไห้ตามเลยนะ
ใช่ฉากพระกุมารก็ดีเนาะ ไม่เปิดออกมาก็ดีแล้วดูตั้งแต่ฉากปีนี้น่าติดตามมาก แมนพี่น้อง ลำเป็นหยังปีนี้
พี่สนมควายนางลายค่ะ
เป็นนางร้ายมันแม่นนางร้ายอยู่ตีสาวมันแม่นนางร้ายอยู่ตี
จิกหน้าได้ก็นะ
นางจังซี่ละค่ะ
โอ้ที่ว่าเพิ่นว่าเป็นยักษ์นั่นบ่
<laughs> โอ้ย <laughs> เขาเจ้าว่าอันนางร้ายหน้าหวานว่าซั่น
ใจ
เอา
นางไรหน้าหวานเอาอยากเห็นน้องชูใจจิกหน้าลายๆแบบให้พี่น้องเบิ่งนะจิกแบบไหนสายตาต้องมาก่อนอันดับแรก
มันก็ได้ฉีกบทไงแมนน้อง สายตาแบบ
หน้าตาขึ้นแล้วก็มึนขึ้นเบิ่ง
แม่การะเกดน่ะแบบแม่การะเกด
หน้าตาขึ้น จิกยังไม่โค้งมา
ไม่
ใช่อ่ะ
หน้าต้องสีหน้าต้องได้เด้สีหน้าต้องได้น้ำเด้ อ่ะลองทำดิ
แล้วจิกต้องแบบ
ทำไม่ได้
ไม่ได้เป็นศิลปินเราต้องทำไม่ได้หนึ่งสองสาม
มองแบบว่าสิแบบ
มองแบบ
เงยหน้าขึ้นจักหน่อยเงยหน้าขึ้นเงยเชิดหน้าเชิดข้างขึ้นแล้วก็ก้มลงต่ำแล้วก็เหลียวเบิ่งต่ำๆ
ชึด
สอนกันไล่พี่น้อง
<laughs> ล่าสุดล่าสุดไม่ได้การเป็นศิลปินเพิ่น
สอนกันไล่สมปองให้เบิ่งกันนะ
ไม่ได้แต่หนูตอนอ้าปากกินมาม่า
แบบ
มันไม่ได้อ่ะพี่
สมปองร้องเห็นหน้าลายๆกันนะแบบแต่งหน้าลายเบิ่งกันนะ
เพิ่นมอบบทแล้วเราต้องเฮ็ดให้ได้เดะเราเป็นศิลปินนะ
เออ
แต่ว่าไม่ถ้ามันมีคนส่งให้เราอย่างเงี้ยมันก็พอไปกันได้อยู่
แต่
ต้องบิวอารมณ์เนาะ
แม่
มันต้องบิวอารมณ์แบบ มันสิปีอินอยู่ในบทตอนนั้นคันเราบิวแล้วก็
แม่นเราก็บิวอารมณ์แบบ
จิกอารมณ์กันเอา
คิดให้หน้าพี่มิ้นก็ได้หน้าตบมาจั่งซี้แต่ต้องร้ายเดะคิดหน้าพี่มิ้นแบบหน้าตบตบมันซะ
มันอาจตบขนาดปืนยิงเลย
เออ
นางเอกได้ไปอยู่นางร้ายคนหน้าร้ายๆไปอยู่
ไปอยู่นางเอก
นางเอกเขาฉีกบทไงปีเนี้ยสาวน้อยฉีกบทแม
มันต้องจีบททุกคนต้องทำให้เป็นทุกบท่
นแต่ว่าเพิ่นก็ฉีกบทอีหลีเดะ
แล้วคือหนูต้องไปนั่งแบบว่า
เออ ไปนั่งแบบนั่งนิ่งมากเออ แบบร้ายๆพี่น้อง ปีนี้แบบม่วนติวเข้มกวันล่ำกัน
ตอนนี้
ปีนี้
คักแบบ
คนติดตามเท่าไหร่แล้วเร็วม
ก็คือ
ติวเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉาก
าก
1,600
ไปเลยเด้อพี่น้อง
6,000แล้วพี่น้องเอ๊ยเพื่อนเพิ่นนั่น
ฟ้าวพากันฟ้าวมาเด้อ
อิจฉาเพิ่นแม่ๆ
ปีนี้ทุกคน
มาเบิ่งเด้อครับ
เพิ่นรักเพิ่นหอมแรงพี่น้อง
ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนด้วยนะคะ แม่ๆพ่อๆทุกคนที่ช่วยกันดัน แล้วก็ช่วย กันแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องมานะส่วนหนึ่งก็สิมาจากกัน FC พ่อๆแม่ๆน้องมานะนำแน่เพิ่น
แม่นจ้ะ
มากนั่น
FC ช่องหลักนำ
เพิ่นมักให้คู่กันนะ
FC น้องมานะ FC แบบ ทีมงานนั้นทีมงานนี้พ่อแม่ฮักพ่อแม่ฮักนี่
อัน FC น้องฟิล์มก็คือกันแม่ๆฮักนางก็แชร์ซอยกันอยู่
แม่น ก็ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะช่องจอนนี่ลำเพลิน Official อีกช่องหนึ่งค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ